สวัสดีครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ สวัสดีวันจันทร์ที่สดใส สดใสไหมครับทุกคน เมื่อวานเติมพลังกันเต็มที่แล้ว วันนี้ก็ต้องสู้ๆกันต่อไป มาครับ มาเติมพลังกันก่อน วันนี้มีเมนูอะไรไปดูกัน ว้าวว้าวว้าว นี่เลยครับ ผัดผักบุ้งนะครับ ที่เราเก็บมาเมื่อวานนะครับ ก็มีแตงกวานะครับ เป็นลูกเลยนะครับ ก็มีไข่ทอดไข่ใส่ปลากระป๋องนะครับ ราดข้าวร้อนๆนะครับ มีน้ำพริกปลาร้านะครับ ขนมหวานก็เป็นขนมปังปี๊บนะครับ มาครับ มาครับ มาทานด้วยกันครับทุกคน ได้อะไรทานกันเนาะ ยามเช้า ยามเช้า มาเติมพลังกันก่อน มาเติมพลังแล้วก็ไปสู้งานกันต่อไปนะครับ สู้ๆนะครับทุกคน ขอเป็นกำลังใจให้ครับ มาเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกัน มีอะไรก็นำมาแบ่งปันกันนะครับ บอกกล่าวกันนะครับ ตักเตือนกันนะครับ อันไหนดีไม่ดีนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ